ครับ FC ครับ เราจะเอายังไงกันดีทีนี้นะครับ <laughs> นะครับเขาบอกแล้วว่าให้เขาบอกแล้วว่าให้มาถ่ายเลย ไม่ต้องไปแอบถ่ายตรงนั้นแอบถ่ายยังนะครับนะครับนี่นี่ก็ช่างพงอยู่กับช่างพงครับ อยู่กับจ่าเอ็มนะครับ ก็อยู่กับกัปตัน นะครับนี่ครับนี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับมีหน่วยสอดแนม
อุ้ยใครเนี่ย
นี่ใครเนี่ย
สายสืบสายสืบ
อ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ย
ส่งใจรับมาแล้วเหรอเนี่ย
สายลับสายลับ
สถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ครับดีครับ
ติดอะไรเนี่ย
เออเอออะไร
มันติด โอ้ย
อุ้ยอะไรอะไรอะไร
โอ้โห
อะไรมันติด
อะไรอะไร
ตูดตูดตูด
ตอนนี้ครับที่ได้ทราบข่าวมาครับมีหน่วยสอดแนมครับจากกองทัพนะครับจากกองทัพไหนไม่รู้นะครับ FC ท่านครับนั่งซุ่มอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ FC ครับนั่งซุ่มอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ แล้วก็
อ้าวโกโกไลท์มีข้อมูลเอาเอามาถามเอามาถาม
รายการนะครับในการมาทำการสอดส่องมาที่เรานะครับเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
อ๋อมีอยู่ครับผม ขอคลิปก่อน
ก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ แต่อย่าติดหน้าเรานะครับพอนะครับอ่าถ้าติดหน้าเราก็พรบที่กำลังเกิดขึ้นณตอนนี้นะครับ FC ครับพรบคอมนะครับคอมอะไรไม่รู้ครับผมนะครับ
เอ้า เห็นเห็นพี่นาทีอยู่กับเอ็มอยู่เนี่ย
อะ
อุ้ย อะไรใคร
ฮะ
ฮะเห็นใจเอ็มด้วยเหรอ
อะไร
เออ เห็นอยู่
เขาซูมมานะ
มันก็มี
เออเขาซูมมามันติดอยู่แล้ว
เอาเขาเขาซูมเห็นเราบ่
แต่ก็ไม่ไม่ใกล้เท่าไหร่
ไม่เราเดินอยู่หน้าบ้านมันก็ติดอยู่แล้วถ้าเขาส่องมาทางหน้าบ้าน
ไม่ตอนพวกพี่ไปยืนตรงนั้นน่ะเขา
อ๋อ
ฮะ
เขาเขาไม่ขออนุญาตเราหรอ
แต่ดีที่โทรศัพท์เขา
ฮะ
ทำไมเขาไม่ขออนุญาต
มัว
โอ้ ตอนนี้หน่วยสอดแนมของเรามารายงานข่าวแล้วครับ FC
โอ้รายรายละเอียดรายรายงานละเอียดยิบเลย
โอ้
สายสอดแนมเรานะครับ
อะไร
นะเกิดอะไรขึ้นนะครับหน้าบ้านลุงพลนะครับมีสายสอดแนมมาครับ
ตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งออกจากห้องน้ำผมเลยมองไม่เห็น
อ๋อ
มีหน่วยสอดแนมมารายงานครับว่ามีอ่าอ่าอ่าผู้อ่าสื่อข่าวอยู่ช่องหนึ่งครับที่อ่าส่งมาจากดาวอังคารครับซูมเข้ามาหาเศียรองค์ปู่นะครับ ตอนนี้ครับนะครับ
ตัวไหนครับ
ฮะ
ตัวไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ห้อยห้อยด้วยกันดิอันนี้อันนี้
เอาของมันไปบ่เป็นเนาะเจ้า
อาจจะห้อยห้อยด้วยกันดิอ่ามาดิห้อยห้อยด้วยกันดิ
โอ้ย เอ้ย
อ่าสามบนไปแล้วครับสามบนหนีแล้วครับตอนนี้ครับ
เนี่ยเนี่ยอีกตัวหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยเราก็ให้เขาถ่ายได้ไม่ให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 ้ไม่ใช่ไม่ให้ให้เขาถ่าย
หน่อยโพดโลเดียวนะ
ให้เขาถ่ายให้เขาถ่ายไปให้เขานั่งถ่ายข้างหน้าเลย
หน่อยโพด
ถ่ายได้ถ่ายได้
แบ่งกันแบ่งกันจะได้มีรายได้ด้วยกัน
เออ แบ่งกันเออแบ่งกันแบ่งกันจะ
บอมหน่อยโพด
กลัวเขามาถ่ายเขาก็จะได้มีรายได้จากคนที่เข้าไปดู
ได้เออ ใช่
เราเข้าใจ
ใช่
นะครับ
ใช่
ตอนเย็นเขาจะนอนไม่หลับเขาจะนอนจ้องอยู่
เข้าใจเข้าใจต่างคนต่างหารายได้กัน เนาะไม่ว่ากัน
เขาก็คอยคอยเฝ้าสังเกตการณ์ก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ครับผม
นะเราก็มีสิทธิ์ของเราเราก็ทำหน้าที่ของเราถูกต้อง
ใช่
ไม่มีอะไรปิดบังนะทุก
ทั้งคืนแหละวันนี้
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างถ่ายไปไม่ได้ว่ากันนะ
อย่าง ครับ
คุยสนุกสนานกันเฉยๆฮะ
อ่า อ่ะมาดูว่าไงครับ
ฮะ
ฮะหือ
มาดูว่าไงครับ
ก็มาดิวู้วู้
นี่ หัวหน้าวุก
อย่ามาจ้อ
ประโยคนี้หรือเปล่าที่เด็กม .6 มันฆ่ากันตายเนี่ย
บอเอเอบูน
แม่นติ
ถ่ายมานะครับ ถ่ายมานะครับอย่าถ่ายมานะครับเอ่ออย่าถ่ายมานะครับ
ไม่ไม่ก็รายเราเราก็อัปเดตสถานการณ์เนาะ
อ่าสถานการณ์ครับไอ้สถานการณ์แล้วล่าสุดตอนนี้นะครับ
สถานการณ์ สื่อใหญ่ก็
สางอะไรนะ
ส่องส่องกล้องมาทางนี้แหละผมเห็นก็ดูอยู่ดูอยู่
อ่า
อืม
เขาก็เกาะติดเนาะ
ครับ
เพราะว่า
ตามเขาท้อ
ช่วงเช้าเขาก็มาสัมภาษณ์ลุงกับป้าแล้ว
ก็เขาก็มาขออนุญาตลุงแล้วเนาะเมื่อเช้าช่องหนึ่งนะครับ
จับได้ทุกคน
อะไรนะข้างบน
นั่นทำอะไรน่ะ
คือการป้องกันนะครับ
โอ้ยจ้ะโอ้มีการป้องกันแบบนี้ด้วยครับ
พ่อ
FC
ไปเอาไอ้ฝาขวดไอ้ไปเอามาหมดขวดเลยตั้งเทิงหัวไม่ไผกล้าถ่าย
ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ครับหน้าบ้านคุณลุงนะครับก็
เอาถ่ายเปรียวถ่ายเปรียว
ให้เขาถ่ายแล้วก็ถ่ายไปครับ FC ครับ
เอามีใครมา
ใครมาใครมา
ก็ปล่อยเขาไปครับนะอย่าไปถ่ายไอ้มีตรงนี้ไอ้มีกำลังชวนลง
มีคน
เออ
นะ
มาให้เราถ่ายนะฮะ ณ ตอนนี้นะ
เอามาดิ
เข้ามาดิฮุกฮุกฮุก
เออ
โอ้ยเอ๊ะ
อ้า
เออเดี๋ยว
ว
เดี๋ยวมันจะถือ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะถือแทงกันในข่าวเดี๋ยวมาว่าอี
มีคนโทรมา
อ๋อ
อ๋อ
มีคนโทรมา
มีสายโทรมาเหรอสายรายงานจากไหน
ไม่ได้ stop คลิปแล้วเนี่ย ไม่ได้ stop คลิปแล้วเนี่ย เอาเลยนะเนี่ย
ฮะ
นับถึง
เดี๋ยวโทรหาก่อนสายรายงานมาครับ โทรหาการหาสายนะครับ
โอ้มีข่าวด่วนอีกแล้วครับ FC
อ่ามีข่าวด่วนนะครับ สายรายงานมานะครับ
รอลุ้นไปด้วยกัน
โอ้ย
ตอนนี้ครับ
เนี่ยผมก็ถ่ายรอเลยนะครับ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สายด่วนนะครับเข้ามานะครับ
ครับ ครับเห็นนะครับเห็นนะครับ เราอันนี้เรารู้เราทราบนะครับนะครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้เราก็กำลังกำลังจับตามองเขาอยู่ครับไม่ต้องห่วงตรงนี้นะครับ
อ๋อ FC เป็นห่วง
ครับ ครับปล่อยเขาไปครับปล่อยเขาไปครับนะครับปล่อยเขาไปเดี๋ยวเวรกรรมก็ตามทันเขานะครับ
หลังไม้เพียบเลยเนี่ยส่งมา ดึงดึงดึงเนี่ย
ครับขอบคุณมากครับที่ส่งข่าวนะครับขอบคุณครับ
FC ก็เป็นห่วงเนาะ
นี่ครับก็มีสาย
ส่งข่าว
หน่วยเหนือ
รายงานมานะครับ จากบนภูเขานะครับ
หน่วยเหนือ
หน่อยนะหน่อยนะ
บนภูเขา
หน่วยเหนือส่งข่าวมาแล้วครับ
อ่ะ
FC
หน่วยเหนือส่งข่าวมาครับว่ามีมีผู้คนคนหนึ่งที่พยายามพูดถากถางนะครับ แล้วก็พูดในไลฟ์สดนะครับ ว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็นะครับ ก็ไม่เป็นไรก็เลือกเสียงของเขานะครับนะก็ไปทำอะไรก็ได้อย่างนั้นนะครับช่างพงว่าไงครับช่างพง
ครับผม ทำไมช่างพงอยู่ไหน
ช่างพงอยู่
ยังพง
ไหน
ไปแล้วเฮียแล้ว
แต่ช่างพง
ครับเมื่อกี้มีสายปริศนาโทรส่งข่าวมาหาเรานะครับ
อืม ไม่อนุญาตให้ถ่ายโดนหนูนะ
อ้าวแม่ย่าถ่ายดิ
นะพี่น้องทุกท่านนะ ก็
อ่าความคิดของช่างพงเนี่ย
ฟังจากปากผมนะฮะ
เปิดหน้าเลย
ปาก ปากไม่รู้อยู่ไหนนะฮะนะ
ไม่เปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้
ไม่เปิดก็ได้นะฮะทุกท่านเนาะก็
ไอ้หนูอ่ะต่อครับต่อ
ถ่ายคนอื่นนะกฎหมายมันออกมาแล้วนะ ถ่ายคนอื่นติดไปนะขออนุญาตเขาหรือยัง กฎหมายเพิ่งออกมาหมาดๆนะฮะทุกท่านฝากไว้ด้วยเนาะช่องไหนก็ตาม ถ้าถ่ายติดผมไป
อืม
โดยไม่ได้รับอนุญาต
ลอง
ผมสามารถฟ้องได้นะฮะ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ขออนุญาตยังครับ
ขออนุญาตถ่ายนะครับขออนุญาตถ่าย
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตครับ
ครับครับ
เออ
ยังไม่ได้ตังค์ครับ
มันต้องแบบนี้นะฮะ เวลาจะถ่ายคนจะถ่ายหมา ต้องไปขออนุญาตเขาก่อน
ครับ
ได้ยินบ่หูนะ
เอาแล้วครับไป
อ่า
เดือดเอาเดือด
นะซูมเอาซูมเอานะ บอกก่อนอยากถ่ายอีหลีกะย่างเข้ามา
อืม
เข้าใจบ่
บไดีว่ายัง
โอ้โห ไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
มาถ่ายน้ำกัน
อย่ามาทำตัวลับๆล่อๆ
ป้ามาป้า
ได้ยินบ่หูน่ะ
โอ้สิได้เมื่อแล้ว
เฮ้ยไปไหนแล้ว
อ่า
ฮะ
ไปไหน
ไปถ่ายป้า
เฮ้ยใครมาเฮ้ยใครมาเฮ้ยใครมา
ป้ามาแล้ว
เฮ้ย
จะได้กลับแล้ว
เฮ้ยใครมาเฮ้ยใครมาเราก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดครับมี
สวัสดีครับ
สายรายการเข้ามาครับที่ครับทุกท่านครับสถานการณ์สดหน้าบ้านลุงนะครับมีคนนะครับ
โอ้
เข้ามาแต่ก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับถ่ายก็ตัวเข้ามาเลยครับ
ขนมเพียบเลยนะครับผม
ครับตัวเข้ามาเลยครับ
ป้ามาแล้วค่ะ
จะขนมพี่อ่ะ
โอ้ย
นี่ครับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้ครับนี่ครับอยู่กันที่นะครับนี่ครับเราเห็นอยู่นะ
ใครมา
นะใครมา
ใครมา
ใครมา
ป้ามา
ใครมา
ป้ามา
อ๋อป้ามา
ป้ามาป้ามาป้ามา
ตามมาเหรอ
อ๋อป้ามา
ได้ครับ
อ่า
ค่ะ
ฮะอะไรกันล่ะ
นะ
หืม
เอาแล้วหลบหลบหลบ
เอาแล้วหลบ มีการ
โอ้ย
หลบกับตันหลบกับตัน
หลบนะ FC เนาะ
ถ่ายหลบอีก
ไปสุกห้อยครับไปสุกไข่
โอ้ถ่ายถ่ายหลบถ่ายหลบ โอ้
ไม่ทันแล้ว
มีการถ่ายหลบอีก
ก็คลิปนี้ครับขออนุญาตลงคลิปไปอย่างนี้นะครับฝากด้วยครับช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ
เอาก็วางสั่น
โอ้
หอดไว้เดี๋ยว
นี่นะฮะ
ยเนาะ
นะครับอู้
ฝากด้วยนะฮะ FC นะ
ฟังอะไร บรรยากาศล่าสุดนะครับ
นะครับ
อะไรอีก
ถ้าอยากจะถ่ายนะฮะ เดินเข้ามาเลยนะไม่ต้องทำตัว
ช่างพงเดือดนะครับผม
เดินครับเดินครับ
ลับๆล่อๆนะ FC เนาะ
ช่างพงเดือด
โอเคครับคลิปนี้ สวัสดีครับ